มาดูน้ำหมัก apple cider กันจ้า อันนี้ก็หมักได้28มื้อแล้วจ้า ทดสอบเฮ็ดครั้งแรกเนาะ มาดูกันเลย เอ้า นี่ไง เจอแล้ว วุ้นสวยมาก อันนี้เป็นวุ้นของน้ำหมักจ้ะ ตัวนี้จะใส่แอปเปิ้ล ผลแอปเปิ้ลเนาะ แต่ว่าใส่ขามป้อมลงไปนำ คือเอากากของมันออกแล้ว ก็มาหมักอีกทีหนึ่งจ้ะ ก็ออกมาได้แบบนี้เนาะ กรองออกมาแล้วก็แช่ไว้ สวยมาก วุ้นของนางสวยมาก คือซื้อเอามันจะแพง เป็นขวดจะแพง ว้าว หัวเชื้อ ตัววุ้นนี่จะเป็นหัวเชื้อ เวลาเราจะเอาไปเฮ็ดอีก เราเอาหัวเชื้อไปเฮ็ด ไปใส่ให้มันเป็นไวกว่าเก่า สวยมากเลยจ้ะ เป็นครั้งแรกที่ทำน้ำหมักสำเร็จ ตัวนี้จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดพุง ทำให้กระเพาะอาหารเล็กลง สำหรับผู้ใดที่ลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้กินตัวนี้เสริมได้จ้า เอาน้ำของเขาอะไปผสมกับน้ำอุ่น ทานก่อนนอน หรือกินก่อนอาหารเช้าได้จ้ะ 2 ช้อนโต๊ะ รสชาติดี รสชาติจะบ่ถึงกับเปรี้ยวเหมือนแบบตัวที่เราซื้อมาจ้ะ ตัวขวดนั้นซื้อมา 200 แต่เราทำเองได้เยอะ อันนี้ก็จะแบ่งไปให้แม่ทานด้วยจ้ะ แบ่งเอาน้ำเนาะ